ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นเบอร์สองนะคะ สีขาวค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีที่เป็นกากเพชรค่ะ สีใดก็ได้ตามที่เราต้องการค่ะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกนะคะ และเราก็จะเตรียมเกสรค่ะ ไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานสี่ค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นนะคะ สีขาวค่ะ หยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สองมาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามนะคะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ และจากนั้นค่ะ เราจะหยิบเส้นที่สี่ค่ะ ในส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานสี่ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเริ่มทำฐานแปดค่ะ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือนะคะ ไล่พับไปจนครบนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานแปดค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ขึ้นมา จากนั้นเส้นที่สองไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ และเส้นที่สามมาประกบกับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่มาประกบกับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นแรกนะคะ วางลงไปด้านล่างเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สองค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สามค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และจากนั้นเราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เส้นแรกค่ะ วางลงไปด้านล่างประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่สองค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ และเส้นที่สามค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ใช้มือด้านซ้ายช่วยประคองไว้ ดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ และเราก็จะกลับด้านค่ะ เพื่อทำการวางทับนะคะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านแล้วนะคะ เราก็จะทำการวางทับค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ วางทับไปทางด้านหน้าโดยเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ และจากนั้นเส้นที่สองค่ะ ไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ วางทับไปเรื่อยๆ จนสังเกตว่าเส้นด้านบนมีสามเส้นหรือเหลือสามเส้นนะคะ ค่ะ เมื่อเส้นด้านบนเหลือสามเส้น เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันประมาณนี้ค่ะ และเส้นที่สองค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วโผล่ในห่วงที่สองค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่สามค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แล้วโผล่ในห่วงที่สามค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ และจากนั้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดไปทางด้านหน้าและโผล่เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ และจากนั้นเส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นที่เป็นกากเพชรค่ะ มาสอดใต้ฐานลูกส้มนะคะ โดยเราจะนำส่วนที่เป็นกากเพชรออกมาด้านนอกค่ะ แล้วก็สอดใต้ฐานลูกส้มเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วเราก็ตัดริบบิ้นให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ แล้วก็ตัดปลายเหลือไว้นิดนึงประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบแรกค่ะ โอเคค่ะ ตัวอย่างในการทำกลีบรอบแรกนะคะ ก็จะอยู่ด้านในค่ะ สังเกตยากนะคะ เราค่ะก็จะเลือกหยิบนะคะ เส้นใดก่อนก็ได้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ม้วนโค้งไปทางด้านหน้าค่ะ ม้วนโค้งเข้าไปด้านในหรือด้านหน้าค่ะ ประมาณหนึ่งรอบประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะ นะคะ แล้วก็โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วก็จะได้ลักษณะกลีบเส้นแรกประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเส้นที่สองไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ม้วนโค้งริบบิ้นเข้าไปด้านหน้า ใช้ปลายสอดใต้เส้นที่เราหยิบโผล่ด้านหน้า เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบแรกนะคะ จนครบนะคะ ทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ สอดนะคะ ใต้เส้นด้านหน้าของเราค่ะ โผล่เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน จากนั้นเส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดริบบิ้นค่ะ เข้าไปตรงกลางกลีบรอบแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำกลีบรอบถัดไปค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมานะคะ จากนั้นใช้ปลายสอดตรงกลางของกลีบที่อยู่ด้านหน้าค่ะ ขึ้นด้านบนประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นนะคะ เส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่สอดนะคะ วนซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด แปด เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบด้านล่างขึ้นด้านบนจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบที่สองค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่เราจะสังเกตเห็นยากนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมา เราจะผลักออกมาด้านนอกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะม้วนปลายโค้งนะคะ เข้าไปด้านในค่ะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้ปลายสอดนะคะ ใต้กลีบนะคะ ของเส้นที่อยู่ด้านหน้าค่ะ นะคะ กลีบที่อยู่ด้านหน้าค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบที่สองตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นที่สองค่ะ เราจะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะ ผลักริบบิ้นออกมาด้านนอกประมาณนี้ ใช้ปลายม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ จากนั้นใช้ปลายสอดนะคะ กลีบใต้กลีบที่อยู่ด้านหน้าของเส้นที่เราหยิบค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ก็จะได้ลักษณะกลีบ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด แปด เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบที่สองนะคะ จนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ไล่ดึงกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะ และจากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดกลีบริบบิ้นก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะทำกลีบรอบต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราดึงกลีบแต่ละด้านเข้าหากันแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ และเราก็จะเลือกหยิบนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมา เพื่อที่จะทำการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อเราหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ เราก็จะโค้งไปทางด้านหน้าค่ะ สอดใต้เส้นด้านหน้านะคะ เขาจะโผล่ขึ้นด้านบนประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน จากนั้นเส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือค่ะ ม้วนโค้งริบบิ้นขึ้นไปด้านบน แล้วก็สอดใต้กลีบที่อยู่ด้านหน้าค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน ก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะไล่สอดเก็บนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะทำกลีบรอบที่สามนะคะ เราจะสอดริบบิ้นขึ้นด้านบนก่อนค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดตรงกลางนะคะ ของกลีบแรกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะไล่สอดนะคะ ริบบิ้นขึ้นตรงกลางนะคะ แต่ละกลีบให้ครบทั้งหมด แปด เส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดริบบิ้นนะคะ ขึ้นตรงกลางครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบที่สามค่ะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ม้วนโค้งออกมาด้านนอกนะคะ นำร่องของกลีบที่เราหยิบค่ะ แล้วก็ม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านในค่ะ จากนั้นใช้ปลายสอดนะคะ ใต้กลีบเส้นสีขาวของเส้นถัดไปค่ะ แล้วเขาก็จะโผล่ด้านหน้านะคะของเส้นที่เราหยิบค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบที่สามประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเส้นที่สองไล่ไปทางขวามือค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาม้วนโค้งออกมาด้านนอกนะคะ อ้อมกลีบที่เราหยิบค่ะ ม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านใน ใช้ปลายสอดใต้เส้นสีขาวของกลีบด้านหน้าค่ะ แล้วเขาก็จะโผล่ลงด้านล่างนะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบที่สามตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบที่สามจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จัดกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดกลีบใบค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราจัดกลีบนะคะ รอบที่สาม นะคะ ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบใบตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมา แล้วก็ผลักขึ้นไปด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะม้วนปลายโค้งให้เป็นรูปทรงกรวยค่ะ ประมาณนี้ ใช้ปลายสอดบนกลีบถัดไปนะคะ ใช้ปลายสอดบนกลีบถัดไปค่ะ แล้วเขาก็จะโผล่ริบบิ้นลงไปด้านล่างนะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ แล้วก็จะได้ลักษณะกลีบใบตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเมื่อเราสอดกลีบใบนะคะ รอบข้างจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วเราก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ พับไปทางด้านหน้าให้พอดีกับเส้นนั้นนะคะ แล้วเราก็จะตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ แล้วก็ใช้ปลายสอดใต้เส้นที่อยู่ด้านหน้าค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปทางด้านขวามือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะตกแต่งนะคะ ติดเกสรตรงกลางก็ได้ค่ะ หรือตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นก็ฝากเทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานนะคะ มือใหม่หัดทำด้วยนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ